มาไหมย่า
จักมัน
เอา
เออเอออยู่จะมันมา
เราก็เก็บเก็บไว้ข้างๆหน่อยวะเครื่องมือ
มันอาหารเฮ้อเฮ้ออยู่จะมันละมามันมาเขาก็ แต่ถ้ามันมาบุนะมันอาหารอยู่เฮ้อเฮ้อ
เมื่อวานมันก็ซิบมาบอกหนูบอกว่า ช่วยไปรื้อแผ่นพื้นให้หน่อย
มันตุกมันจะกระทะมันมาอย่างว่ามันมา ผีบ้ามือ
เออมันให้ป้าที่บ้านไปรื้อ ป้าที่บ้านเป็นช่างไง
ใช่ค่ะ
มันบอกช่วยหนูได้ช่วยช่วยแก้ค่อยรื้อของไม่แต้ม
อันเศษเหล็กนะเก็บใส่นี่ แล้วเราก็จะเก็บเศษเหล็กไปขาย พอได้ซื้อ พอได้ซื้ออันนั้นนะ พอได้ซื้อถังขยะ
อืมโอ้โห อืม ร่วงร่วง
เก็บรถอันอันครึ่งอันอันนั้นมันไม่จะเก็บ
ยังไม่หมดเลยนี่ไง
เอาข้างนอกก่อน ข้างนอกมันเก็บไปหมดยังเก็บเลย รถเก็บลงมา
ดินทางเลยประดา ล้างไปเลย
อ่ะนี่ก็เหลือแต่ถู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 
สีน้ำยา
นี่ก็เหลือแต่ถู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 
ยาล้างได้ น้ำยาดอกค่อยห่อผ้านะ
ไม่หนูซื้อมาแม่บอกว่ายังเปิด
อันนี้ค่อยโผล่
โอ้เงาแวบเงาแวบ
นะ
หนูซื้อมาแม่บอกว่ายังเปิด
เออ ของพ่ออ้วน
นี่ยังดี ดูให้กวาดเนี่ย มดพันปี
เก็บ เคลียร์รอมา เตรียมเฮลั่น อ่ะแต่ข่าวว่าน้ำปลาจะมาช่วงพักบ่ายนะ เอฟ ซี อ่ะวันนี้ป้าก็ให้เคลียร์พื้นที่รอนะฮะ อ่ะเดี๋ยวพวกเราก็มาช่วยกันแพ็คด้วยนะ เอฟ ซี ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะจ้ะนะ
เมื่อวานนี้ขายแพงเลยนะ
นะ
แพงด้วย
ก็เก็บของเก็บไรไว้ให้บ่าวมืดอยู่ฝั่งนู้นแล้วนะคะ
แพงแพงรวด
เอฟ ซี
อยู่หันอยู่ดอน
อืม อ่ะนะคะถูคนถูคนที่สองมาอีกแล้วนะเอฟ
ดอนไม่ ไม่แม่อันเพลอะ ถูอยู่
ซี เครื่องมือพร้อมฮะนี่ฮะ
อยู่ในขัน หรือว่าค่อยเอาไปไว้แต่
โอ้โห
คู่เราก็ก็ลืมหรือว่าค่อยไปไว้เพิ่นไปใส่เราวันนี้เราก็ลืม
จะถูสามรอบ ค่อยเอาขา
แต่มันมีขัน
เดี๋ยว
เทลง
ขันแล้วก็แปลงแปลงที่ค่อยค่ะ
ดาด้ากว่าจะได้ถูฮะขาตั้งกล้องก็ยังไม่พร้อม
เจ้าถูหลังค่อยไม่ค่อยถู
อืม อ่าอ่า
รอบสองเพราะว่าวัน
อ่าแผนกถูฮะแผนกถู
ก็จะไปผ่าอะไร
จะเอาอันนี้ออกมด
เออมันไม่รู้ว่าอยู่ตรงนี้เพื่อนเราได้ขันขันแพงนั่นแหละ
อ่ารับรองดาด้า ถูฮะเกลี้ยงแน่นอนฮะเอฟซี
หรือว่าบ้านป้าใสบ่หรือเปล่าเนี่ย
มีการถูรอบสองด้วยนะฮะ เอฟ ซี เอ้ยโอ้โห รับรองเงาแวบเลยเนี่ยนี่ขนาดยังไม่ได้ถูเลยเงาแวบแล้วนะเนี่ย
กระเบื้องมันใสอยู่
เออนะ เอฟ ซี บอกแวบเลยนะเงาแวบเลย
กระเบื้องนี้ถูง่ายนะมันลื่น
เออมันเป็นลายไม้ลายไม้ อืม เหมือนห้องน้ำที่บ้านข่อยเลยลายนี้น่ะ
นะแต่ก็ชอบลายนี้
ใช่แต่ว่ามันลื่นนะ
ค่อยชอบลายนี้นะ
เพราะว่าข่อยซื้อมาผิด
ทำห้องน้ำลื่นไม่ได้นะ
เออนะ
เพราะว่าลื่นแล้วเวลาเรา
ไงมาดาม
นี่ฮะ
ฮะ
นี่ตรงนี้ดู
อ่ะไปนู่นก่อนไปข้างหน้าก่อน
ไปถูทาง
ยาชิยังไม่ได้ทำทางนี้
ยางรอบแรกมาดารอบสอง
ค่อยถูค่อยดูแล้วค่อยถูแล้วเจ้าถู
โอ้โห อ่ะแผนกถูนะ เอฟ ซี นั่นเห็นไหมดาด้ามีไม้ถูวิเศษนะ แป๊บเดียวเงาเลยฮะ ของยาชิน่าจะหมดอายุแล้ว <laughs> ไม้ถูพื้น
ก็เก็บมา
หมดอายุแล้ว
หมดอายุขายแล้วหนูเก็บเข้ามา
อ่ะ ประมาณนี้นะ เอฟ ซี ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านมากค่ะรอข่าวดี ปรามา สวัสดีค่ะ